คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาหนึ่งร้อยนะครับเนาะอ่ะโอเควันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง V สอง อีกเช่นเคยนะครับผมทุกคนอ่ะไปไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับขอเร่งเครื่องแล้วกันนะครับเนาะก็ step ผมเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเร่งเครื่องนะ <laughs> เร่งเครื่องมันกว่าทุกคนนะมันไวนะครับเนาะโอเคนะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมชอบเร่งเครื่องนะเร่งกับเร่งเครื่องกับไม่เร่งเครื่อง ไม่รู้มันแตกต่างไหมผมก็ไม่รู้นะ หลายคนงงเร่งเครื่องอะไรของมันวะเนี่ยเร่งเครื่องก็คือตัวโบแล้วคนนะถ้าไม่เปิดตัวโบคือธรรมดาใช่ป่ะถ้าเปิดตัวโบก็เร่งเครื่องนะครับนะเออในศัพท์ของผมนะผมเรียกเนาะ บางคนว่าอะไรของมันเร่งเครื่องอะไรมันวะ <laughs> บางคนอาจจะไม่รู้นะเออโอเค อ่ะโอเคได้มาสี่ free spin นะครับไปถ้าถามจากผมนะว่า มันเกี่ยวไหมกับเปิดตัวโบกับไม่เปิดผมคิดว่าผมก็ไม่รู้อ่ะเออ แต่อย่างเงี้ยเออเต็มลายไหมล่ะ <laughs> สองลายด้วยนะประเด็นเออสวยครับ เออมาดิมาดิแต่ความคิดผมผมคิดว่าที่ว่ามันรู้ๆแน่ๆนะครับที่ว่ามันรู้แน่เลยนะคือที่เห็นชัวร์ๆเลยคือมันไวมันไวกว่าเออผมพูดถูกไหม <laughs> แต่ว่าเรื่องที่ว่ามัน แต่ก็ไม่แต่อะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คุณคุณนะ <laughs> ไม่รู้ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ แต่ความคิดผมนะนี่ส่วนตัวนะผมคิดว่ามีผลนะมีผลนะ ธรรมดากับโทโบนี่มีผลแน่นะครับมีผลแน่นะครับแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าโทโบจะดีนะโอเคไหมมันก็เออสลับกันไปอ่ะ บางทีก็โทโบดี บางทีก็เปิดโทโบแล้วไม่ดีแต่ธรรมดาดีกว่าบางทีมันสลับกันไปนึกออกปะล่ะเออมันก็ไม่มีอะไรดีเสมอไปนะครับนะโอเคนะรู้เรื่องนะครับนี่ความคิดผมนะอืม ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ เหมือนที่เรานะครับเหมือนคนเรานั่นแหละนะฮะบางทีก็ อยากกินอ่าแกงส้มนะครับบางทีก็อยากกินต้มจืดจริงปะล่ะเออ ใครกินแกงส้มทุกวันจะบ้าเหรอ <laughs> นี่ก็เหมือนกันนะครับอ่าไปสิบรอบนะ โอ้โห เปิดตัวโบอะไรจะแตกทุกวันใช่ปะล่ะเออ เอาเรื่องนะครับอืมก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนนะก็อยู่ที่หลักๆนะหนึ่งเวลานะปัจจัยหลักนะฮะอ่าไป ว่ามันจะปล่อยมาเวลาไหนนั่นแหละเออ ถ้าเล่นโดนเวลาที่ว่ามันไม่ปล่อยยังไงก็ไม่แตกนะฮะ ผมก็ไม่ได้แตกทุกคลิปนะคลิปไม่แตกผมไม่ลงนะครับเออจุกลูกฝากไว้คลิปชีวิตตัวแล้วนะครับจุ๊บป๊อก <laughs> ไม่ได้ว่าผมแตกทุกคลิปนะผมก็มีคลิปที่ไม่แตกแต่ผมไม่ลงเออโอเคนะผมลงแต่คลิปได้นะครับก็เป็นคอนเทนต์ของผมนะครับเออ ไม่พูดเยอะดีกว่าเจ็บคอนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ปราบก็ไปเรียบร้อยขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน โบนัสโอ้ยสะใจว่ะโบนัสวันยัง เอาโดนโดนโดนโอ้โหเราไปได้ไงวะเนี่ย รอบไปได้เปลือนี้อ่าหวานเจี๊ยบดอกนี้ปั๊บก็ปังเอ้ยโดนพอดี มันต้องอย่างนี้เดี๋ยวเว้ย เอามีสวนนะครับลูกนี้มีสวนนะฮะ <laughs> รอบนี้มันมีสวนเว้ย โต๊ะโอ้โหไม่โดนนะครับนะเออโอเค ไปดูกันต่อนะครับผมอือหือ อะไรวะเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะเอออ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับทุกคน อ่ะขอไปต่ออีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับเนาะ คือต้องมาสวยๆกว่านี้นะเออโอเคนะรู้เรื่อง มาบก็ไปสวยครับอือหืออะไรวะเนี่ย จริงๆหนึ่งร้อยได้ห้าร้อยก็น่าจะหนีได้แล้วนะเอาจริงๆนะ เพราะว่าพอปากผมก็นะครับเนาะอืม ก็อาจบางคำอาจจะพูดไม่ชัดนะผมผมก็ตั้งใจแล้วทุกคนบางทีมันก็พูดไม่ได้นะประมาณนี้เนาะเออโอเคนะครับ ก็อ่ะหกร้อยแล้วนะทุกคนไม่ไปต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเนาะเออในความรู้เป็นดีสังเกตได้นะฮะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับทุกคนไปต่อก็ดูดนะครับเนาะเออโอเคนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้ออ่ะบ๊ายบายครับผมอาจุกลูหวานเจี๊ยบเออ